สวัสดีครับ นี่คือการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ 183 นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนนี้กองกำลังของชูฝานกับเยจู้ก็ได้รับผลกระทบจากการต่อสู้อย่างรุนแรงเลยนะครับ ชูฝานเขาก็ตกใจไม่น้อย ที่พลังระเบิดที่ห่างออกไป 1 ล้านกิโลเมตร จะรุนแรงจนมาถึงที่นี่ได้ ส่วนทางด้านเยจู้เขาก็รู้นะครับว่า พลังระเบิดนี้มาจากฐานทัพของเผ่าแมลง ที่มีนักรบระดับอมตะ จากเผ่าย่อยของเผ่าแมลง 12 ตนประจำการอยู่ และเขาก็สงสัยมากๆเลยว่า ใครกันแน่ที่กล้าไปท้าทายพวกนั้น จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ต้นกำเนิดของการระเบิดพลังเมื่อสักครู่นี้นะครับ พวกเราก็จะได้เห็นว่าหลัวเฟิงก็กำลังต่อสู้กับศัตรูระดับอมตะทั้ง 12 ตนอย่างดุเดือด บาบาทะจึงได้กล่าวเตือนหลัวเฟิง การรับมือกับนักรบระดับอมตะทั้ง 12 คนพร้อมกันนั้น มันเกินขีดจำกัดของนายแล้วนะ ส่วนหลัวเฟิงที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการโจมตีของพวกมัน ก็ได้ตอบกลับไปว่า แค่นี้ยังห่างไกลจากขีดจำกัดของข้ายิ่งนัก ต่อมาในขณะที่ศัตรูทั้งหมดได้ทำการโพยพุ่งเข้าใส่หลัวเฟิง หลัวเฟิงก็รู้ได้ทันทีว่า เวลาที่เขารอคอยให้พวกมันแยกกันในชั่วขณะ เพื่อที่จะฉวยโอกาสสังหารพวกมันทีละตนได้มาถึงแล้วนั่นเองนะครับ เขาจึงรีบกระโดดใส่พวกมันเช่นเดียวกัน พร้อมกับเปิดใช้งานทักษะดาบสามเท่าทะลวงจักรวาลของเขาฟาดใส่พวกมันอย่างรุนแรง และในขณะที่พวกมันกำลังตกใจกับสิ่งที่เห็น หลัวเฟิงก็ได้จัดการเปิดใช้งานทักษะวิชาดาบเจ็ดสังหารสิ้นชีพ ที่เขาเพิ่งคิดค้นขึ้นมาใหม่ ซัดใส่พวกมันตนหนึ่งทันที จึงทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง และพวกมันที่เหลือก็ได้กระเด็นไปไกล แต่อย่างไรก็ตาม ร่างกายของพวกมันก็ได้รับการฟื้นฟูกลับมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกันที่หลัวเฟิงก็ได้ปลดปล่อยหญ้าดูดกลืนดวงดาวของเขาตามมาติดๆพวกมันที่เห็นดังนั้น จึงรีบประสานพลังเส้นใยดวงดาวแห่งชีวิต ปิดล้อมหลัวเฟิงเอาไว้ทันที ส่วนทางด้านหลัวเฟิง เขาก็ไม่กลัวแม้แต่น้อย ถึงแม้เส้นใยของเผ่าดารา จะรวบรวมพลังทั้งชีวิตของพวกมันเอาไว้ จึงทำให้ยากต่อการหลุดพ้น แต่หลัวเฟิงก็รู้ดีนะครับว่า ถึงจะแกร่งขนาดไหนก็ไม่อาจกักขังหญ้าดูดกลืนดวงดาวของเขาเอาไว้ได้อย่างแน่นอน แล้วหลัวเฟิงก็ได้ปลดปล่อยหญ้าดูดกลืนดวงดาวทะลุออกมาด้านนอก แล้วก็ไล่โจมตีพวกมันอย่างดุเดือด และหลังจากนั้นเพียงไม่นานก็สามารถพันธนาการพวกมันทั้งหมดเอาไว้ได้นั่นเองนะครับ แต่ถึงกระนั้นพวกมันก็ไม่ยอมแพ้ พร้อมกับรวบรวมพลัง และก็สามารถหลุดออกมาได้จากพันธนาการของหญ้าดูดกลืนดวงดาวเช่นเดียวกัน ทางด้านหลัวเฟิงที่เห็นดังนั้น ก็ได้จัดการโจมตีใส่พวกมันอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับเปิดใช้งานเพลงดาบพลังแห่งเลือดซัดใส่พวกมันระเบิดทันที ถึงแม้ว่าพวกมันจะสามารถฟื้นฟูตัวเองกลับมาได้อย่างรวดเร็ว หลัวเฟิงก็รีบใช้หญ้าดูดกลืนดวงดาวจับพวกมันเอาไว้ แล้วก็ดึงพวกมันฉีกกระจุยทันทีเช่นเดียวกัน และพอพวกมันคิดจะหนี หลัวเฟิงก็ได้ยิ้มออกมาเล็กน้อย แล้วก็ใช้หญ้าดูดกลืนดวงดาวของเขาล็อกตัวชายที่คุยโวโอ้อวดใส่เขาก่อนหน้านี้เอาไว้ทันทีเลยนะครับ จากนั้นหลัวเฟิงก็ได้เค้นถามมันไปนะครับว่า ในบรรดา 12 ขุนนาง มีคนหนึ่งจากเผ่าคาอู นามว่าเฟินย่าก็คือยักษ์หินตนนั้นใช่ไหม มันก็ได้ตอบกลับทันที ใช่ เฟินย่าก็คือพี่ชายข้าและทั่วทั้งเกาะก็มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ พร้อมกับส่งคลื่นพลังจิตผ่านแมลงอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวของมัน เพื่อบอกถึงสถานการณ์ในตอนนี้ให้กับพี่ใหญ่ของมันได้รับรู้ นอกจากนี้มันก็ยังได้ขู่หลัวเฟิง เจ้าต้องไตร่ตรองให้ดีนะ ถึงผลที่จะตามมา ถ้าเจ้าคิดจะฆ่าข้าหลัวเฟิงเขาก็ไม่สนใจแม้แต่น้อย และก็ยังมองออกอีกว่ามันกำลังส่งข้อความไปถึงเฟินย่า หลัวเฟิงจึงได้บอกมันไปว่าไม่ต้องหลบซ่อน เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง แล้วก็ใช้พลังของเขาจัดการดึงแมลงตัวนั้นออกมา พร้อมกับประกาศออกไปทันที พี่น้องและพรรคพวกของเจ้าล้วนตายลงด้วยน้ำมือของข้าหมดแล้ว ดูเหมือนว่าเผ่าคาอูก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนี่นาข้าขอเตือนให้พวกเจ้ารีบออกไปจากเกาะหมอกแห่งนี้ซะ เพื่อรักษาชีวิตของพวกเจ้าเอาไว้ แล้วก็จัดการสังหารชายที่อยู่ตรงหน้าของเขาอย่างรวดเร็ว บาบาทะก็รีบบอกกับหลัวเฟิง ในบรรดา 12 ขุนนางที่แข็งแกร่งที่สุดบนเกาะแห่งนี้ ความสามารถของเฟินย่าถือเป็นระดับต้นๆเลยนะ เจ้าไม่กลัวเขาบุกมาที่นี่อย่างนั้นหรือ หลัวเฟิงจึงได้ตอบกลับไป ในบรรดา 12 ขุนนาง มีเผ่าแมลงถึง 4 ตน ที่ถือว่าเป็นภัยคุกคามอันใหญ่หลวงต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ ถ้าไม่ฉวยโอกาสนี้ล่อพวกมันมาที่นี่ เพื่อพลิกสถานการณ์แล้วจะรอเมื่อไหร่ ส่วนทางด้านเฟินย่าที่ได้รับรู้เรื่องราว จึงทำให้มันโกรธแค้นหลัวเฟิงเป็นอย่างมาก พร้อมกล่าวขึ้นว่าข้าน้องชายข้าดูหมิ่นเผ่าพันธุ์ของข้าช่างหยามเกียรติกันเกินไปแล้ว เจ้าแห่งหญ้าดูดกลืนดวงดาว นี่เลือดระหว่างเผ่าของข้ากับเผ่ามนุษย์ข้าจะเริ่มชำระจากเจ้า แล้วก็กระโดดออกเดินทางด้วยพลังอันมหาศาลของมันทันที และเพียงไม่นานหลัวเฟิงก็สามารถสัมผัสได้ถึงการมาถึงของเฟินย่านะครับ เขาจึงรีบเปิดใช้งานเขตแดนโลกภายในกายของเขาปะทะเข้ากับพลังของเฟินย่าจึงทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง เฟินย่าที่เห็นดังนั้น จึงได้กล่าวขึ้นว่า เจ้าแห่งหญ้าดูดกลืนดวงดาว ไม่คิดว่าเจ้าจะยังอยู่ที่เดิม ช่างกล้าหาญยิ่งนัก หลัวเฟิงก็ได้ตอบมันกลับไปข้ารอเจ้ามานานแล้ว หวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ เฟินย่าจึงรีบกระโดดพุ่งโจมตีใส่หลัวเฟิงอย่างรุนแรง จึงทำให้หลัวเฟิงได้รู้ทันทีว่า พลังทำลายล้างของมันน่ากลัวและอันตรายยิ่งกว่าตอนที่เขารับมือกับนักรบอมตะทั้ง 12 คนพร้อมกันก่อนหน้านี้ซะอีก และจากการรับการโจมตีอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้หลัวเฟิงกระเด็นไปไกลนะครับ เฟินย่าก็ไม่รอช้า กระโดดตามหลัวเฟิงมาติดๆ หลัวเฟิงจึงรีบเปิดใช้งานทักษะวิชาดาบ3เท่าทะลวงจักรวาลโจมตีกลับไปอย่างรวดเร็ว พร้อมบอกกับมันไปว่า ก่อนหน้านี้ที่ข้ารับการโจมตีของเจ้าโดยตรง ก็เพียงเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของเจ้าเพียงเท่านั้น แล้วก็บุกโจมตีใส่มันอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้มันกระเด็นไปไกล จากนั้นในขณะที่มันกำลังคุยโวโอ้อวด หลัวเฟิงก็ได้ใช้บาทาตบหน้ามันไปหนึ่งที แล้วก็เปิดใช้งานทักษะอาวุธศักดิ์สิทธิ์เทบะขั้นที่ 9 โจมตีซ้ำเข้าไปอย่างหนักหน่วง แต่อย่างไรก็ตามเฟินย่ามันก็ไม่ยอมแพ้ พร้อมกับรวบรวมพลังอันมหาศาลของมัน แล้วก็ระเบิดอย่างรุนแรงใส่หลัวเฟิงเช่นเดียวกัน และเมื่อการระเบิดได้จบลง เฟินย่าที่คิดว่าหลัวเฟิงได้สลายหายไปกับแรงระเบิดของมันก่อนหน้านี้ ก็ได้พูดดูถูกหลัวเฟิงเป็นอย่างมากเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนทางด้านหลัวเฟิงในตอนนี้ เขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย พร้อมกับยิ้มออกมาเบาๆ แล้วก็เผยร่างสัตว์ประหลาดเขาทองของเขาออกมา พร้อมทั้งใช้พลังกดทับเฟินย่าเอาไว้ทันที ทางด้านเฟินย่าที่เห็นดังนั้น มันก็ยังดูถูกหลัวเฟิงไม่เลิกนะครับ พร้อมกับกระโดดโจมตีใส่สัตว์ประหลาดเขาทอง แต่มันก็ต้องตกใจ เพราะถึงแม้พลังของมันจะรุนแรง แต่ก็ไม่ระคายผิวสัตว์ประหลาดเขาทองแม้แต่น้อย จากนั้นสัตว์ประหลาดเขาทองก็กระโดดโจมตีใส่มันอย่างหนักหน่วงด้วยระดับพลังที่เทียบเท่ากับราชาอมตะ แล้วตามด้วยกรงเล็บสะบั้นสวรรค์ฟาดใส่มันอย่างรุนแรง จนทำให้ร่างของมันแหลกสลายทันทีเลยนะครับ และถึงแม้ร่างของมันจะฟื้นฟูกลับมาอย่างรวดเร็ว แต่ก็โดนโจมตีจากสัตว์ประหลาดเขาทองแหลกสลายทุกครั้ง และด้วยพลังของสัตว์ประหลาดเขาทองในตอนนี้ ที่ประสานเข้ากับคัมภีร์ไร้นามขั้นพื้นฐาน รวมกับวิชาลับขยายพลังต่างๆ บวกกับพลังเจ้าผู้ครองดวงดาว 10,000 เท่า เมื่อรวมเข้ากันแล้วก็จะกลายเป็น 16,600 เท่า ซึ่งก็เทียบเท่ากับระดับพลังของขุนนางอมตะแล้ว หลัวเฟิงเขาก็มั่นใจมากๆเลยนะครับว่า ถึงแม้จะเป็นเฟินย่าก็ไม่อาจต้านทานการโจมตีของสัตว์ประหลาดเขาทองในตอนนี้ได้ ต่อมาในขณะที่เฟินย่าตั้งใจจะเผาผลาญพลังระดับอมตะของมันเพื่อต่อสู้เป็นครั้งสุดท้าย หลัวเฟิงก็ได้จัดการเปิดใช้งานพลังอันแข็งแกร่งของปีกทองแห่งความโกลาหล พร้อมกับกระโดดโจมตีใส่มันอย่างรวดเร็วและส่งพลัง จึงทำให้เฟินย่าตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเพียงแค่การโจมตีในครั้งเดียว ก็สามารถทำลายร่างกายอมตะของมันไปได้ 2%ในชั่วพริบตา แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังรวบรวมพลัง และบุกโจมตีใส่สัตว์ประหลาดเขาทองอีกครั้ง แต่ก็ถูกสัตว์ประหลาดเขาทอง จัดการมันอย่างราบคาบเช่นเดียวกัน จนมันก็ต้องยอมร้องขอชีวิตของมันกับหลัวเฟิง แต่หลัวเฟิงก็ไม่สนใจแม้แต่น้อย พร้อมกับโจมตีใส่มันอย่างดุเดือด และในท้ายที่สุด ถึงแม้มันจะตัดสินใจแยกร่างของมันออกมา แต่ก็ยังโดนสัตว์ประหลาดเขาทองโจมตีอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ร่างของมันทั้งหมดเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง แต่ด้วยความรวดเร็วของปีกทองแห่งความโกลาหล ก็ทำให้หลัวเฟิงสามารถออกมาได้อย่างสบายเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนทางด้านบาบาทะได้พูดกับหลัวเฟิงนะครับว่าร่างกายอมตะของมันค่อยๆ สลายหายไป จึงทำได้เพียงที่จะระเบิดตัวเองเพื่อต่อสู้ครั้งสุดท้าย แต่การที่จะทำลายการป้องกันของปีกทองแห่งความโกลาหลนั้น ก็ยังห่างไกลยิ่งนัก หลัวเฟิงจึงได้พูดขึ้นว่า นอกจากการป้องกันที่น่าทึ่งแล้ว ถ้าหากศึกษาลึกลงไป ก็อาจจะใช้ปีกชิ้นนี้เป็นใบมีดได้ ซึ่งนั่นก็จะทำให้พลังของสัตว์ประหลาดเขาทองแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้น และที่สำคัญอาจจะนำไปประยุกต์ใช้กับทักษะวิชาดาบได้ เพียงแต่ตอนนี้ข้ายังไม่รู้วิธี จึงจะต้องไปขอคำแนะนำจากท่านอาจารย์ จากนั้นหลัวเฟิงก็รีบเข้ามาพบอาจารย์ของเขาในโลกจักรวาลเสมือนจริงทันที ทางด้านอาจารย์ของเขาก็ได้กล่าวชมหลัวเฟิงนะครับว่าการโจมตีด้วยปีกนั้นช่างเหมาะกับเจ้าจริง ๆ แต่เนื่องจากวิชานี้มีความพิเศษ แต่แทนที่จะอ้างอิงจากวิชาลับที่มีอยู่แล้ว เจ้าควรจะสร้างวิชาของตัวเองขึ้นมาดีกว่า หลัวเฟิงที่ได้ยินดังนั้นเขาก็ได้แต่คิดในใจ เพราะเพียงแค่วิชาที่ผู้อาวุโสฮิโรโดะสร้างขึ้นมา เขาก็ใช้เวลานับพันปีในการศึกษา ก็ยังเข้าใจเพียงขบวนท่าเดียว หากคิดที่จะสร้างวิชาของตัวเองขึ้นมานั้น เกรงว่าจะยากเกินไปจนเขาคิดไม่ถึงนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ท่านอาจารย์ก็ยังได้กล่าวต่อไปอีกว่า ราชาอมตะเผ่าต่างๆ ที่ครอบครองแผ่นดินใหญ่ของอาณาเขตหยานจี เพื่อทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าที่ชนพื้นเมืองทิ้งเอาไว้นั้น ได้ก่อให้เกิดสงครามนองเลือดนับไม่ถ้วน หากเจ้าต้องการออกจากเกาะหมอกโดยเร็ว เพื่อที่จะแข่งขันกับราชาอมตะต่างๆ เหล่านั้น วิธีการโจมตีด้วยปีกที่เจ้าสร้างขึ้นเอง เพียงเท่านั้นที่จะเป็นไพ่ตายของเจ้า แต่อย่างไรก็ตามข้าจะให้คำแนะนำแก่เจ้าในเวลาที่เหมาะสม จนกว่าเจ้าจะเข้าใจในวิชาต่างๆ เหล่านี้นั่นเองนะครับ ต่อมาในขณะที่เผ่าจักรกลที่มีนามว่าซือไว้ขากำลังสอบถามลูกน้องของมันเกี่ยวกับภารกิจที่ท่านอาจารย์ของมันได้มอบหมายไปก่อนหน้านี้ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว แล้วมันก็ยังได้ถามถึงเบาะแสของตราสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับ แต่จู่ๆท่านอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของพวกมันก็ปรากฏตัวออกมา พร้อมกับเรียกตัวชื่อไว้ขาจงมาพบข้าเดี๋ยวนี้ซือไว้ขาจึงรีบรายงานท่านอาจารย์ของมันกลับไปว่า ขณะนี้ได้สำเร็จภารกิจตามที่ท่านต้องการไปแล้ว 51.2%สังหารยอดฝีมือต่างเผ่าพันธุ์ไปแล้ว 893 ตน และก็สามารถรวบรวมตราสัญลักษณ์ได้ 3 ชิ้นแล้ว ท่านอาจารย์ของพวกมันที่ได้ยินดังนั้นก็ได้ดีใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ย้ำกับพวกมันไปอีกว่า การรวบรวมตราสัญลักษณ์ถือเป็นภารกิจสำคัญอันดับแรกนั่นเองนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงและจบแบบไหน โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ